โอเค ก็สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ha1o นะสำหรับคลิปนี้เราอยู่ที่เกม Ragnarok Online Server Gravity Server Classic นะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำ Stalker สายดาบของผมนะครับผมสามารถทำ ASPD 190 ได้นะครับผมโดยที่คลิปนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำนะครับผมสำหรับตัวของผมเองว่าตัวของผมเนี่ยใส่ของอะไรบ้างใช้อะไรบ้างในการเก็บเลเวลหรือว่าในการฟาร์มนะครับผม ก็ส่วนแรกเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของ status ก่อนนะครับก็จะเห็นว่า status ตัวละครของผมเนี่ยเป็น AGI 99 นะครับ Strength 1นะครับแล้วก็ Vit 35 INT 1 Dex อยู่ที่ 80 แล้วก็ Luck อยู่ที่ 1 นะฮะหลายๆคนก็คงสงสัยว่าอัพ Vit ไปทำไมอัพ Dex ทำไมเยอะจังนะครับก็ต้องบอกว่าสายดาบเนี่ยมันเป็นสาย auto steal คือเราจะต้องตีมอนแล้วต้อง auto steal ถูกไหมซึ่ง Dex เนี่ยมันมีผลกับการ auto steal นะครับก็คือยิ่ง Dex เยอะยิ่ง auto steal ติดได้ง่ายนะครับดังนั้นผมจึงอัพ Dex เยอะนะครับซึ่งผมจะอัพสุดไว้ที่ 90 นะครับทีนี้ย้อนกลับมาที่ในส่วนของตัว AGI นะครับจำเป็นที่จะต้องอัพ 99 นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไป combo กับตัวรองเท้านะครับผมซึ่งผม spoil เลยว่าเป็นรองเท้า Temp AGI นะครับผมโอเคส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็น status ในส่วนของ Vit ทำไมผมถึงอัพไปตั้ง 35 นะครับเพราะว่าเราก็จะได้เลือดด้วยนะครับแล้วก็ ในกรณีถ้าเกิดเพื่อนๆมี item โอดินเนี่ยหน้ากากโอดินเนี่ยก็จะสามารถมีโอกาสดูด HP อยู่ที่ 30% เลยนะฮะซึ่งมันดีมากทำให้เราไม่ต้องใส่การ์ดแมงแดงเราก็ฟาร์มชิวๆสบายนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องปั๊มเลยนะครับส่วน status level 99 ของผมเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือ Dex ลงให้ครบ 90 นะครับส่วนที่เหลือหลังจากอัพ Dex ครบ 90 แล้วเนี่ยผมจะไปลง Strength ให้หมดเลยนะครับ point มันจะเหลือศูนย์พอดีนะครับอันนี้ผมคำนวณมาจากเว็บคำนวณและซึ่งถ้าเพื่อนๆถามว่าไม่อัพ Dex ถึง 90 ได้ไหมอัพ 40 50 ได้ไหมจริงๆมันก็ได้แต่ว่า มันก็แล้วแต่บิวของเพื่อนๆด้วยว่าเพื่อนๆบิวอะไรมานะครับผม โอเคทีนี้เรามาดูในส่วนของตัว ASPD กันนะฮะ ASPD ผมเนี่ยตอนนี้ยืนพื้นอยู่ที่ 186 นะครับไม่ได้กด buff อะไรทั้งสิ้นเลยนะฮะซึ่งสิ่งจำเป็นในการเก็บเวลของตัวผมหรือว่าในการฟาร์มในการเล่นของตัวผมเลยนะฮะก็คือจำเป็นจะต้องมี buff VP แมวนะครับผม แล้วก็ buff จากขวดยาแดง Berserk Potion นะครับผมซึ่งเป็นยาแดง คือกดแค่ 2 อย่างนี้นะครับผม ASPD 190 เลยนะฮะไม่ต้อง AB พระด้วยนะครับผมเล่นสบายฟาร์มยาวๆได้เลยนะฮะต่อไปเดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของตัว skill ก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปดูของกัน ตัว skill นะครับ คลาสแรกนะครับตอนที่เราเป็นโจรเนี่ยผมจะอัพ double 10นะครับแล้วก็ Improve 10 Steal 10 แล้วก็ Hiding 10 นะครับผมแล้วก็ Envenom 8 นะครับผมก็จะเป็น 48 แล้วใช่ไหม จริงๆมันนับอีก job หนึ่งเป็น 49 แล้วก็ job สุดท้าย job 50 เนี่ยผมจะเป็นตัวหัวใจนะฮะผม นะครับผมก็จะครบ 50 job สำหรับคลาสแรกนะครับซึ่งตัวผมอะเล่น job 50 ส่วนเพื่อนๆถ้าเล่น job 40นะก็อาจจะไม่ต้องอัพ Hiding ครบก็ได้นะครับแต่ผมก็อยากแนะนำเพื่อนๆนะว่าไหนๆเราก็เล่นแล้วเนี่ยเราเล่น job 50 ไปเลยนะครับผมแต่อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะสะดวกด้วยนะครับผมอันนี้แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนไม่เหมือนกันอย่างผมทุกตัวที่ผมเล่นเนี่ยผมจะเล่น job 50 ทุกตัวเลยนะครับทีนี้ในส่วนของ skill class 2นะครับตอนผมเปลี่ยนมาเนี่ยผมก็จะไปเก็บ job เก็บอะไรเสร็จผมจะมาอัพในส่วนของตัว Sword Mastery ก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้มี ATK เพิ่มขึ้นมานะครับ เราจะได้เก็บเลเวลง่ายขึ้น เพราะว่าเราตีแรงขึ้นนะครับ อัพ 10 ไปเลยจะได้ ATK ตรงๆมา 40 นะครับ หลังจากที่อัพ Sword Mastery เสร็จเนี่ยผมจะมาอัพตัว skill ก๊อปนะครับตรงนี้ ทีนี้อยู่ที่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากฟาร์มเงินได้ด้วยเนี่ยเพื่อนๆก็อาจจะอัพตัว Slasher 10 ก่อนก็ได้แล้วค่อยอัพตัวก๊อป skill นะครับ หรือว่าถ้าเพื่อนๆรีบเนี่ยก็มาอัพก๊อป skill ให้ 10 ก่อนเลยก็ได้นะตัว Slasher ค่อยอัพตามทีหลังก็ได้นะครับ หลังจากที่เพื่อนๆอัพตัวก๊อป skill เลเวล 10 เรียบร้อยเนี่ยเพื่อนๆจำเป็นจะต้องอัพตัว Preserve เลเวล 1เลยนะครับ เพราะว่า skill เนี้ยมันเอาไว้กัน skill ทับซ้อนนะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆไม่ได้ใช้ skill นี้เนี่ยเวลาเพื่อนๆก๊อป triple มาอย่างผมเนี่ยก๊อป triple มาแล้วถ้าเกิดไปเดินตีมอนแล้วมอน skill ใส่เนี่ยมันจะโดนทับ skill ทันทีเลยนะฮะ skill เนี้ยขาดไม่ได้เลยจำเป็นต้องกดนะครับผมทุก 10 นาทีจะกด 1 ครั้งนะครับหรือว่าถ้าตายก็ต้องกดใหม่นะครับผมก็ job high class ก็จะมีประมาณนี้นะครับส่วน skill เสริมที่เราจะ Copy มานะครับก็คือจะเป็นตัว triple นะครับทำให้เรา triple attack มันก็จะเล่นง่ายขึ้นจบมอนไวขึ้นนะครับ มันก็จะ combo กับในส่วนของตัว DEX ที่ผมอัพมานะครับ เพราะว่าตัวผมเนี่ยอัพ DEX มาตั้ง 80-90 เนี่ย เพราะว่ามันโอกาส steal เนี่ยมันจะแทบจะ 100% เลยต้องเรียกว่าตีมอน 10 ตัวจะไม่ steal สักตัวหนึ่งเลย อันนี้จากตัวที่ผมเล่นนะครับผม ฉะนั้นเนี่ยตัวเรา damage มันก็จะน้อยเพราะว่าไม่ได้อัพ strength หรือว่าต่อให้เวล 99 เนี่ย strength มันก็น้อยนะครับผม damage มันก็จะน้อย ดังนั้นเราต้องชดเชยด้วยการก๊อปตัว triple มานะครับผม ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูของสวมใส่กันต่อนะครับของสวมใส่ของผมหน้าแรกนะครับ ก็จะเป็นหมวกกิจบวก 6 จากกิจกรรม 1 ปีของปีที่แล้วนะครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ย option ที่เราโฟกัสเลยมันจะคือ เมื่ออัปเกรดถึงบวก5เนี่ยมันจะได้ all status บวก2ก็คือเราได้ AGI 2นะครับ ส่วนใครที่ไม่มีหมวกนี้เนี่ยก็สามารถเอาหมวกกิจ2ปีมาได้นะครับ ซึ่งหมวกกิจ2ปีเนี่ยรู้สึกว่าถ้าจะไม่ผิดคือบวก4บวก5เนี่ยมันก็จะได้ตัว all status 2เหมือนกันนะฮะจริงๆก็สามารถใช้แทนได้ ซึ่งหมวกกิจน่าจะดีกว่าด้วยซ้ำเพราะว่า ถ้าบวก4เนี่ยมันจะ teleport ได้นะครับ เราก็ไม่ต้องมานั่งใช้อะไรที่เกี่ยวกับตัว teleport เลยนะฮะเราก็จะสบายเลยเพราะว่าหมวกเดียวจบเลย ซึ่งตัวผมก็ยังไม่ได้ทำไว้นะครับตีไม่ติดสักที โอเค ส่วนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นตัวกางเกงในนะครับ ผมจะเป็น AGI 3รูนะฮะ ซึ่งตัวนี้ผมยังไม่ได้ใส่การ์ดเข้าไปนะครับ ตัวนี้ ยังไม่แน่ใจว่าจะใส่อะไรดีถึงจะคุ้มนะครับ แล้วก็ส่วนต่อไปจะเป็นดาบนะครับ ให้ดูดาบเลยก็ผมจะใช้เป็นบวก5ดาบ curve นะครับ ใส่การ์ดงูดำแล้วก็ใส่การ์ดวัวนะครับ เพราะว่าผมฟาร์มอยู่ที่ map ที่มัน drop ผ้าวิปเปอร์เนี่ยมอนมันเป็นขนาดใหญ่นะครับ ดังนั้นเลยโฟกัสไปที่ตัวการ์ดวัวนะครับ นี้ส่วนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเสื้อกล้าม ผมจะใส่เป็น3 AGI เหมือนกันนะครับผม แล้วก็จะใส่การ์ดเป็น ตัวอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นมอนในแลบนะครับผม น่าจะเป็นธนูแลบนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไอ้การ์ดใบนี้มันก็เทียบเท่ากับตัวการ์ดวิปเปอร์นะครับผมแต่ว่ามันดีกว่าตรงที่ว่ามันจะได้ Perfect Dodge 1 นะครับ ถ้าเกิดว่า muff ที่เราใส่เนี่ยมันไม่บวก 5 นะครับ มันก็จะบวกฟรีอีก 10 Perfect Dodge อีก 1 รวมแล้วเท่ากับว่าได้ฟรี 20 Perfect Dodge อีก 1 นะครับ Perfect Dodge ดียังไงก็คือ Perfect Dodge 1 เนี่ยเท่ากับเราหลบมอนได้ 1% แน่นอนนะครับผม ส่วนต่อไปนะครับ ส่วนที่ขาดไม่ได้เลยนะฮะก็จะเป็นในส่วนของรองเท้าเทม AGI นะครับ แล้วก็มัน combo กับ AGI ด้วยนะครับ ถ้าเกิด AGI เราอัพถึง 99 เนี่ยที่เป็นเลขตัวหน้าเนี่ยเราจะได้ ASPD เพิ่มมาตรงๆอีก 1 หน่วยเลยนะครับ โอเค ทีนี้มันสามารถ off ได้ ผมก็จะใส่ off เป็น AD 4 นะฮะก็คือตัว Attack Delay 4 ได้ ASPD บวก 10% นะครับ จริงๆแล้วมันก็บวกเข้าไปอีก 1 แต้ม ทีนี้มาในส่วนของประดับนะครับ ผมจะใส่เป็นประดับ Boost นะครับผม AG บวก1นะฮะ แล้วก็ off AG 3 นะครับ ผมก็จะใส่เป็นการ์ดคิมี่เอาไว้วิ่งนะครับ เพราะว่าปกติแล้วเวลาผมฟาร์มเนี่ยผมจะไม่ค่อยกด wing เท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันเปลืองไม่อยากพกมาด้วย แล้วก็มันมีต้นทุน wing ด้วยนะครับผม แต่ถ้าเกิดผมใส่คิมมี่เนี่ย ก็ไม่ต้องใช้ wing เลยนะครับผมไม่ต้องซื้อประหยัดต้นทุนแถมสะดวกสบายด้วยนะครับผมสำหรับตัวผมเองนะผมชอบใช้การ wing นะครับส่วนอีกข้างนึงเนี่ยผมจะใส่เป็นประดับ boost เหมือนกัน AG บวก1 off AG 3 เหมือนกันนะครับแล้วก็ผมจะใส่การ์ดเป็นคูเกอร์นะครับผม AG บวก2นะครับตัวนี้ โอเคสำหรับของสวมใส่หน้าแรกเนี่ยก็จะใส่ประมาณนี้นะครับจะเห็นว่ามันว่างอยู่ 2 ช่องนะฮะเดี๋ยวค่อยมาอธิบายกันทีหลังนะครับในส่วนของหน้าที่เป็น costume Shadow นะฮะส่วนหัวเนี่ยผมใส่เป็นหมวกกิจกรรมนะครับที่มันบวก drop 5% นะครับผมตรงนี้ไม่ได้ช่วยอะไรกับ SPD นะครับส่วนที่จะเพิ่ม SPD เนี่ยก็จะเป็นส่วนคอตานะครับผมใส่เป็นคอสอันนี้ตา2สีแล้วก็ off AG 3นะครับผมแล้วก็ในส่วนของส่วนปากเนี่ยผมจะใส่เป็นคอสกระต่าย 3 ตัว off AG 3เหมือนกันนะครับในส่วนของคอสปีกเนี่ยผมใส่เป็นปีกธรรมดาเลยอันนี้ผมใส่เป็น off ดูดเลือดนะฮะซึ่งไม่ได้มีส่วนกับ ASPD นะครับไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับผมแล้วก็ส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งนะครับสำหรับตัว Stalker นะครับถ้าเกิดจะทำของแบบผมเนี่ยจะทำ190 ให้ได้เนี่ยจะต้องบวก 1 ชุด Shadow ทองนะครับบวก 1 ชุด บวก 1 โล่แล้วก็บวก 1 สร้อยนะครับผมบวกแค่ 3 ส่วนพออย่างน้อยบวก 1 นะครับก็จะได้ ASPD มา 1 ตรงๆเลยนะครับผมทีนี้ลองมาดูของสวมใส่กับ status ของผมนะครับผมใส่ประมาณนี้ได้ status ได้ ASPD เท่านี้นะครับผมวิธีเล่นของผมเนี่ยผมก็จะกด buff แมวนะฮะเดี๋ยวผมกด buff แมวให้ดูพอกด buff แมวมาปุ๊บกลายเป็น187นะครับผมจาก186ทีนี้ผมก็จะกดยาแดงมันก็จะกลายเป็น190เลยนะครับแบบนี้เลยแค่นี้เนี่ยตัวละครเนี่ยมันก็สามารถฟาร์มเพลินๆได้แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องเดินกลับมาเอา AB แล้วนะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนเล่นขี้เกียจ buff AB มากเลยเพราะว่ามันบ่อย3นาทีมาเอาทีนึงบางทีฟาร์มเพลินๆอยู่ก็ต้องกลับมาเอา buff อีกแล้วผมก็เลยตัดสินใจบิวของที่ไม่ต้อง AB เลยนะครับผม ก็จะได้ออกมาเป็นเซตประมาณนี้ ทีนี้ในส่วนของไอเทมส่วนตาเนี่ยมันว่างอยู่ อันนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆมีงบเนี่ยก็สามารถใส่เป็นหูซิกรันก็ได้จะได้ ASPD บวกมาอีก1นะฮะแล้วค่อยไปลด AG ส่วนอื่นออกนะครับผมใส่เป็น ATK แทนก็ได้นะครับ ส่วนถ้าใครมีงบเพิ่มมาอีกเนี่ยก็สามารถใช้ปากโป่ง ASPD ก็ได้นะครับก็จะได้บวกมาอีก1ก็ไปลด AG ส่วนอื่นได้เหมือนกันนะครับผมส่วนสำหรับใครที่มีงบน้อยเนี่ยไม่อยากจะจัดเสื้อกล้าม AG 3 รูมาเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถใช้ปีกทองได้เหมือนกันนะฮะ นี่ปีกผมใส่ปีกทองบวก7เนี่ยก็จะ ASPD อยู่ที่190เหมือนเดิมนะครับแต่ว่า เงื่อนไขคือปีกทองก็ต้องบวก7นะครับผม จากที่ผมลองเนี่ยถ้าเกิดว่าปีกมันบวก6เนี่ยมันจะยังทำ190ไม่ได้มันจะอยู่ที่189นะครับผม ก็คือพอใส่เนี่ยปุ๊บ190เลยนะครับซึ่งการที่เราจะไปบวก7ได้เนี่ยมันก็ต้องใช้ตังค์ 7M เลยนะฮะบวกละ M แถมต้องจ่ายโอลิอีลูเซนีอีกมาคิดคำนวณดีๆแล้วเนี่ยเราบวก7ปีกทองเนี่ยมันเท่ากับเราซื้อเสื้อกล้ามรูออฟ AG 3รูใส่การ์ดได้ราคาใกล้ๆกันเลยนะฮะตรงนี้ผมก็แนะนำว่าซื้อกล้ามดีกว่านะครับผมเอาไปใช้ตัวอื่นได้ด้วยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาคำนวณราคาของที่ผมสวมใส่ทั้งตัวเลยนะครับว่าผมจัดมาเนี่ยหมดไปกี่ M นะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ชิ้นแรกนะครับก็จะเป็นดาบนะครับบวก5ดาบ curve 1งูดำ1วัวนะครับผมดาบเล่มนี้ผมได้มา 8M ครับ แล้วก็ตัวกางเกงในที่เป็น AG 3เนี่ยแล้วก็เป็นรูว่างเนี่ยผมได้มา 9M นะครับ แล้วก็ตัวกล้ามเนี่ย ผมได้มา 7M นะครับ ตอนได้มาเขาใส่การ์ดมาเรียบร้อยนะครับแล้วก็ตัวประดับเนี่ยประดับ teleport เนี่ยผมได้มา 5M5 นะครับ ส่วนประดับที่เป็น Google บวก AG เนี่ยอันนี้ผมได้มา 6M นะครับ แล้วก็รองเท้าเนี่ยผมได้มาถูก 8M นะครับทำไมผมถึงได้มาราคาถูกแค่ 8M นะครับก็เพราะว่าตัวออฟพิเศษเนี่ยมันเป็น Runaway Magic นะครับมันไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรนะฮะก็คือเหมือนออฟเสียรูเปล่านะครับผมมันก็เลยราคาถูกเพราะว่าโดยปกติแล้วคนที่เขาออฟเนี่ยเขาจะหาตัว Lucky Day กันนะฮะพอได้ Lucky Day เนี่ยมันจะขายได้แพงมากเลยนะครับ แต่นี้ผมเน้นของถูกก็เลยเอามานะฮะมันไม่ได้ส่งผลอะไรกับตัว Stalker ยกเว้นว่าถ้าเกิดเพื่อนๆใส่ประดับที่เป็น ตัวนกฮูกที่เป็นคู่หูนกฮูกนะครับอันนั้นอาจจะมีผลเพราะว่ามันออกเป็นเวทเนาะส่วนต่อไปก็จะเป็นส่วนคอร์สนะครับราคาของแต่ละคนก็อาจจะไม่เท่ากันนะครับเพราะว่าแต่ละคนก็ชอบคอร์สไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวนี้ผมเน้นถูกมานะครับก็จะราคาตามนี้ คอร์สตาสองสีเนี่ยผมซื้อแบบออฟสำเร็จมาเลยนะครับซื้อมา 7M แล้วก็คอร์สกระต่าย3ตัวเนี่ยผมซื้อมา 10.5M นะครับผมตัวนี้ออฟสำเร็จมาเลย ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครของผมก็คือสรุปแล้วเนี่ยผม จ่ายไปทั้งหมด 61M นะครับก็จะได้ของมาตามนี้เลยนะครับผมก็เล่นสบายเลยนะฮะเดี๋ยวผมไปตีมอนให้ดูแล้วกัน เข้ามา เดี๋ยวผมเปิดของมาให้ดูแล้วกัน ซึ่งปกติเนี่ยผมจะฟาร์มอยู่ map ตัวนี้นะครับผมผ้าวิปเปอร์ผมจะหาผ้าวิปเปอร์ไปขายนะฮะนี่ผมตีมอนเห็นป่าวว่าพอสกิดปุ๊บแทบจะ auto steal มาเลยนะฮะตัวนี้ คือเล่นสบายมากแล้วผมก็มีกรีด ก็ตีมอนเสร็จแล้วก็กรีดนะผมแล้วก็วิ่งหามอน ปกติผมฟาร์มอยู่แบบนี้เนี่ยเจออีวิลดุดผมก็ตีนะเพราะว่าลุ้นการ์ดนะครับผม การ์ดมันแพงนะ เนี่ยฮะก็เล่นสบายแทบจะไม่ต้องปั๊มเลยยกเว้นในกรณีที่โดน skill รัวๆสัก 2-3 ทีเนี่ยอาจจะต้องปั๊มปลาหน่อยนะครับ แต่ถ้าใครมีโอดินเนี่ยก็ไม่ต้องปั๊มเลยนะครับเพราะว่าโอดินกับวิท35เนี่ยมันดูดเลือดนะครับผมก็คือโอกาสดูด 30% เนี่ย แต่มันแทบไม่ต้องปั๊มเลยนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเคยใช้โอดินมาฟาร์มและก็สบายนะครับแต่ตอนนี้ถอดโอดินขายไปแล้ว เนี่ยอย่างนี้โดน skill เนี่ยให้ระวังกันด้วยนะครับผม นี่ เราก็ตีชิวๆไปเราก็ได้ดูดเลือดนะครับ เพราะชาโดทองเนี่ยไอ้สร้อยเส้นเนี้ยที่เราบวก1เนี่ยมันมีโอกาสดูดเลือดนะครับผมแล้วก็ตัวเสื้อเนี่ยมันมีโอกาสฟื้นฟูเลือดนะครับผมอุ้ยได้มาอีกแล้วเมื่อกี้ก็ได้หัว อ่ะ เดี๋ยวตีดูอีกสัก 2-3 ตัวนะครับ นี่ steal ติดอีกแล้ว อ่ะ steal ติดอีกแล้ว อันนี้ก็ปั๊มไว้หน่อยปกติผมจะเลี้ยงเลือดไปที่ 75% นะครับ ตัวนี้แล้วก็ตัวข้างบนจบแล้วก็พอแล้วน่าจะจบคลิปได้แล้วเพราะว่าอธิบายไปหมดแล้วนะครับสำหรับตัวละครผม อ่ะโอเค สำหรับเพื่อนๆคนไหนครับที่มีเทคนิคนะครับก็สามารถเอามาแชร์พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับแชร์เป็นความรู้ให้สำหรับผมให้สำหรับเพื่อนๆท่านอื่นๆที่เข้ามาดูนะครับผมเราจะได้เล่นเกมสนุกเล่น Stalker สนุกนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe Channel ให้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรหรือคลิปแนวไหนก็ฝากเพื่อนๆติดตามไปด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.